ดีนะ คนเหี้ยอะไรขี้ตลอด แหม่ นั่งส้วมอย่างนี้นะถ้าได้หนังสือพิมพ์สักเล่มนะแจ่มเลย เฮ้ยตกใจนะเนี่ย โธ่พี่ จะโยนให้ก็โยนให้ดีก็ได้ไม่ต้องเขวี้ยงเลย ก้าวร้าว หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า aggressive <laughs> ความรู้เนี่ยเป๊ะ นะ โอ้ย บุกแล้วเหรอมึงเอาสิ กองหน้ายัดไปก่อน1 เม็ด อันแรกเอาสองเติมซัดไปอีก2 เม็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ายกระชากแล้วซ้ายกระชากมาทำไงโอ้ยโยนไปขวา ไปขวาทำไงไปขวาทำไง โอ้ยเสียบสามเหลี่ยม โอ้ แม่ มีทดเวลาบาดเจ็บอีกเดือนนี้เนี่ย โอ้ย ซัดเป็นโหล
เฮ้ย ข้างในมีอะไรเปล่าวะ
มี
มีอะไรอ่ะ
ขี้
ไอ้เหี้ย มึงนี่ไม่เข้าท่าเลย แล้วมีอะไรเปล่า
ไม่มี
กูจะได้ขี้สักที
เดี๋ยวพี่ ฝากหนังสือพิมพ์มาคืนคนข้างในด้วย อ้าว เฮ้ย อ๋อสบาย
ป๋อง มึงนี่เมาไม่ส่างจริงนะ สวัสดีครับพี่ แหม อยู่กันครบเลยนะ